ใครมาทำให้หน้าสันตะโลในซอยนะไอ้เท่ไอ้ตุ้ยเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นหน้ามึงตอนล่วงเลยอย่างเงี้ย
คุณนาย
นี่
ไอ้เน่
แกพัง
ไอ้เน่คุณนายไอ้เน่
มันเอาระเบิด
ตีมันเลยคุณนายตี ตีคุณนายตีมัน
ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่เป็นไร
นี่จะทำอะไรก็นึกถึงน้ำมันพืชตรามรกตมั่ง
หน้าตาน่าเอ็นดูชื่ออะไรจ๊ะน่าเก็บไปเลี้ยง
ผมชื่อรักครับ รักเสมอ
รักเสมอ
ครับนามสกุลชั่วนิรันดรครับ
ถูกใจอ่อน
นี่ชื่อเล่นชื่อเท่ง
ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อประสบ
ประสบอะไร
นามสกุลอุบัติเหตุ
นายเป็น เจ้าของซอยนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะฉันเป็นเจ้าของซอยนี้
ที่ว่า รวยๆ ผมชักจะชอบแล้วครับ
ตายแล้วกระ
เฮ้ยจับคุณนายไว้ผีเข้าเร็ว
ใช่ผีเข้าโว้ยคำพูดเขากระตุ้นต่อมอารมณ์ นี่เอางี้แล้วกันนะ อยู่แถวนี้รำคาญพวกโลโซ เราไปปรึกษากันข้างในดีมา
เดี๋ยวไปคุยกันในบ้านก็ได้ครับ
อุ้ยน่ารักทำตัวแสดงเป็นเจ้าของบ้าน ถูกสเปคมากไปแล้ว
เฮ้ยมีพูดทิ้ง
แหมถึงกันเป็นแถวสินะอกหักกันละสิ
เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ยโอ้ยพี่ทุยเหยียบตีนพี่
เหยียบตีนเหรอ
นี่นี่
อะไร
นี่
อะไร
นี่ ไม่คุย ไอคนนี้ต้องมีแผน
นี่ฉันดูพฤติการมันแล้วนะ มันนี่นะต้องเป็นพวกต้ม ฉันว่ามันต้องเป็นพวกต้มพวกตุ๋นนี่มันนี่ พวกอย่างนี้นะฉันเคยเห็น17มงกุฎมานี่
ยังไงยัง
มานี่แล้ว นี่ฉันว่านะเราหาทางช่วย ยัง แม่เป็นปีเป็นขลุ่ยกันเลย เพราะ
มันต้องมาหลอกคุณนาย
คุณนายจะโดนหลอกจริงอย่างที่ทุกคนเข้าใจหรือไม่ พักสักครู่เดี๋ยวมาพบกันนะครับ
งานของดิฉัน